ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องไม่รับ ไม่ต้องไม่รับ
เราคนเราเหมือนแบบไลฟ์สดอะไรเงี้ย อันนี้กี่เพลงแล้วอ่ะ
ความสุขและความบันเทิง
ยังอ้วนอยู่
ระเบียบวาทะศิลป์
อันนี้พี่กิฟต์
ในการเฉลิมฉลอง
อ๋อ น้องเฟิร์น หลานพี่เต้าชีพ
ช่วงนี้ระเบียบวาทะศิลป์ขอเชิญพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดง
คนอย่าเพิ่งเถียงกันเดี๋ยวรู้งี้นะเดี๋ยวรู้ คนอย่าเพิ่งเถียงกันเดี๋ยวรู้งี้นะเดี๋ยวรู้
เป็นครอบครัวแบบ feel พี่น้องอ่ะ
จริงใจเบอร์ร้อย สวัสดีคุณลุงเสียใจมากนะวันนั้น
เข้าสู่บรรยากาศ
มากนะวัน
เข้าสู่บรรยากาศ
ฝากมา
คอนเสิร์ต 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์
แต่ว่า ไม่ได้
ศิลปินมหาชน
ให้อภัยก็ได้
ณโอกาสนี้ ครับ
เฟิร์นเฟิร์น ไม่ใช่นอน จ้า โอเค ไม่ทำไมไม่ ไม่ทำไมไม่หายเลยน่าจะเป็นคุยแล้ว ขอหายไวๆนะคะ เสียงโอเคตอนนี้เสียงโอเคมาก น้องใช้ เน็ต9 บาท ทุกคนหนูสวยไหม หนูสวยเหรอ เหรอ เลยอะ ยะโอ๊ย
อะไรอะ
ทำไมหลังๆตดแบบนี้อีกแล้วอะ
ไม่ได้ตูด
แล้วเสียงอะไร
ยังอะไร ว่าเปล่า
ไม่ใช่แบบเมื่อวานเลย ติดนิสัยแบบ ฮึเฮ้ฮุบฮะ เสร็จค่ะทุกคนหนูจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะขออนุญาตลงไลฟ์ต้าวเต้นเพลงเบิร์นไหมน้องฟิล์มเต้นค่ะน้องเต้นเนาะน้องเต้น3เพลง มีเบิร์นมีวอนวัยรุ่นแล้วก็มี หาแสง ลุคนี้สวยมากพี่ฟิล์มขอบคุณนะคะ ทุกคนมีใครอยากดูคลิปที่หนูให้ของขวัญวันเกิดน้องไหม คือน้องน่ะมันอยากให้ลงแต่ว่าหนูยังไม่มีอารมณ์ตัด คือหนูตัดแล้วจาก5 นาทีอะ เหลือ1 นาทีนิดๆแต่ว่า มันดูแล้วมันยังไม่แบบ มันเป็นตะเลื่อนผ่านไหมมันต้องแบบว่าอยากให้ทุกคนได้ดูโมเมนต์ก็เลยแบบ เดี๋ยวขอตัดอีกก่อนเด้อ แล้วมีใครเดาออกไหมว่าหนูซื้ออะไรให้น้อง มีใครรู้ไหมเนี่ยว่าหนูซื้ออะไรให้น้อง เดี๋ยวออกไปหาดูไลฟ์หน้าเวทีแป๊บได้เลยไม่รู้ว่ามีคนไลฟ์เปล่านะเพราะว่าวันนี้แอดมินปอนไม่อยู่นะคะแอดมินปอนลานะคะกลับไปทำหน้าที่ที่บ้านไปหาหมอไปแบบว่าเอ้ยไม่ใช่ไปอะไรนะไปทำธุระ
ข่าวอยู่บ้านได้ออกโหนกระแสด้วย
บ้านใคร เรื่องไหน
แล้วเล่าให้ฟัง
ไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยฟัง จะไปเข้าห้องน้ำ อย่าลืมนะห้ามลืม ขอบคุณค่ะแต่ว่าไม่มี มีใครสรุปมีใครรู้ไหมว่าหนูซื้ออะไรให้ไม่รู้ใช่ไหมเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์พร้อมกัน ไปแล้วค่ะบ๊ายบายปวดฉี่ เดี๋ยวถ้าดึกถ้าไม่ง่วงเดี๋ยวจะมาไลฟ์ทำผมต่อ วันนี้เน็ตดี